สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปแล้วครับที่ท่านเห็นนี้ก็คือทุเรียนก็มีอายุ สาม ปีนิดๆนะครับแล้วทีนี้ช่วงเวลานี้ก็มันก็เป็นทางภาคตะวันออกนะครับ เน้นทางภาคตะวันออกนะครับ บางพื้นที่ก็เป็นช่วงแห่งการเราต้องให้เขาแตกใบอ่อนมาอีก พูดเป็นภาษาชาวบ้านเลยนะครับ พี่น้องเราต้องการให้เขาแตกใบอ่อนมาอีกหนึ่งครั้ง เพราะเรายังไม่ได้เอาผลผลิตว่างั้นเถอะสำหรับแปลงนี้เรายังไม่ได้เอาผลผลิตนะครับ เราก็ต้องให้เขาแตกใบอ่อนมาช่วงเวลานี้แหละครับ พี่น้อง นี่อยู่ในช่วงเวลานี้นะครับ เราจะให้เขาแตกใบอ่อนมาอีกหนึ่งครั้ง สำหรับปุ๋ย ทางดินปุ๋ยทางดินนี้ก็ใส่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ สูตร ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ด ใส่ทางดินไปเรียบร้อยแล้ว สูตร ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ด แล้วก็มีปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์นี้ก็ใส่มาเรื่อยๆเดือน สองเดือนครั้งหรือสามเดือนครั้งไอ้ขึ้นอยู่กับปัจจัยในกระเป๋าของท่านที่ต้องปฏิบัติว่า ปัจจัยมีเยอะหรือมีน้อย ถ้ามีเยอะๆท่านก็ใส่ไปทั้งแปลงเลยก็ได้ ถ้าไม่มีหรือถ้ามีแบบพอเหมาะๆท่านก็ใส่ไปเฉพาะโคกเขาได้เลยครับ พี่น้องครับ นั่นคือปุ๋ยอินทรีย์นะครับ สำหรับปุ๋ยเคมีผมก็เติมไปเรียบร้อยแล้วครับ ประมาณสัก สี่ห้าวันที่ผ่านมา โดยใช้สูตร ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ด อย่างที่พูดไว้ว่านั่นแหละครับพี่น้องเอาแล้วทีนี้ทางใบล่ะครับ พี่น้องครับบางท่านก็ถามว่าทางใบต้องเยน้ำเอ่อขอโทษขออภัยครับ <coughs> ต้อง เน้นนะครับต้องเน้นนะครับว่าแต่ละสวนใช้เทคนิคไม่เหมือนกันนะครับ พี่น้องครับอันนี้ผมย้ำเฉพาะสวนผมนะครับ แต่บางสวนอาจจะใช้อีกแบบหนึ่งอาจจะใช้อีกยี่ห้อหนึ่งหรือจะใช้อีกสไตล์หนึ่งก็แล้วแต่สวนนะครับ พี่น้องครับอ่านี่ครับจัดลงไปครับ เดี๋ยวจะพาไปดูสูตรปุ๋ยสำหรับวันนี้จะพ่นทางใบนะครับ พี่น้องครับ นี้ก็คือสูตรปุ๋ยที่ผมจะพ่นทางใบนะวันนี้นะครับ พี่น้องครับอ่าสิ่งที่อันดับแรกเลยก็เอานี่แหละครับ อ่าอันดับแรกเลย ผมจะใช้สูตรปุ๋ยนี่ครับทางใบครับสิบแปด สาม สามอ้าว ก็เน้นทางใบก็เน้นไนโตรเจนแหละครับเราจะให้เขาแตกใบอ่อนมานี่ครับตัวนี้นะครับสิบแปด สาม สามแล้วบวกด้วยอะไรบวกด้วยสาหร่ายเขียวนี่ครับสาหร่ายเขียวแล้วก็มีอะมิโนยี่สิบแปดชนิดก็จัดลงไปและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ธาตุสังกะสีนี่แหละครับพี่น้องสำหรับสวนผมแล้วตามมาติดๆก็คือ ฟิโฟนิล สารป้องกันกำจัดแมลงนะครับพี่น้องก็คืออ่าช่วงเวลานี้ก็เฟี้ยไฟเข้าเยอะขาดไม่ได้เลยแต่อีกตัวหนึ่งไม่ได้เอามาด้วยนะครับ ยาป้องกันเชื้อราเราต้องเติมเชื้อราด้วยแต่ทีนี้ไม่เอาตัวอย่างมาให้ท่าน ไม่ได้ให้ท่านเจาะจงเฉพาะสูตรนี้นะครับบางท่านอาจจะเป็นสูตรอื่นหรือบางท่านอาจจะเป็นยี่ห้ออื่นบางท่านอาจจะเป็นบริษัทอื่นมันขึ้นอยู่กับท่านนะครับแต่ที่สวนผมใช้แบบนี้ครับพี่น้องนี่ครับปุ๋ยทางใบสิบแปด สามสาม บวกไปด้วยสาหร่ายบวกอะมิโนเติมไปด้วยธาตุสังกะสีขาดไม่ได้ก็คือยาป้องกันเฟียไฟนี่แหละครับพี่น้องครับก็พ่นทางใบกรุณาพ่นช่วงเช้านะครับดีที่สุดนะครับกรุณาพ่นช่วงเช้าอ่าจะเป็นทำการดีที่สุดเลยอ่าดูลักษณะเช่นนี้อ่าเราจะพ่นครั้งที่หนึ่งนะครับนี่วันนี้เราจะพ่นครั้งที่หนึ่ง สำหรับวันนี้พ่นครั้งที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อยู่ประมาณสักเจ็ดวันอ่าอีกเจ็ดวันจะประมาณพ่นอีกหนึ่งครั้งก็สูตรเดิมๆนี่แหละครับพ่นจนกว่าเขาจะแตกใบอ่อนมาบางทีอาจจะเป็นสามครั้งด้วยกันนะครับอ่าพ่นเขาแตกใบอ่อนมานี่แหละครับก็นี่คือสูตรปุ๋ยเพื่อให้เขาแตกใบอ่อนได้ง่ายขึ้นนี่แหละครับ สำหรับทุเรียนที่ยังไม่ออกดอกหรือยังไม่ได้ให้ผลผลิตนะครับเน้นนะครับทุเรียนที่ยังไม่ได้ให้ผลผลิตเราต้องเร่งเอาใบเขานะครับพี่น้องอ่าถ้าเขาแตกใบอ่อนมาช่วงเดือนอ่าเมษานี้หรือว่าต้นเดือนพฤษภาก็นับไปครับอ่าพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาอ่ากันยาแล้วทีนี้ถ้าผู้ใดหรือท่านใดต้องการทำสารก็มันก็ไปบรรจบอยู่ประมาณเดือนสิงหาปลายๆก็นั่นแหละครับรุ่นนั้นอาจจะสามารถทำสารได้เลยก็ประมาณสักเดือนสิงหาปลายๆว่างั้นเถอะครับอ่านี่ครับ วันนี้ ไม่ได้เอายาเชื้อราตัวอย่างมาให้ท่านดูนะครับอขอโทษขออภัยด้วยนะครับวันนี้ไม่ได้เอายาป้องกันเชื้อราทางใบมาให้ท่านดูนะครับสำหรับทางใบ ก็พ่นนะครับเชื้อราทางดินก็เติมนะครับ สำหรับทางดินบางท่านถามว่าไอ้เติมเชื้อราป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านี้ที่สวนใช้อะไรสำหรับที่สวนของผมใช้เทอร์คอสซูเปอร์เอ็กซ์นะครับก็เติมลงไปเป็นราดโคนต้นเขานี่แหละครับป้องกันเชื้อราทางดิน กลุ่มพวกโรครากเน่าโคนเน่าไอ้ทางใบก็วันนี้ก็เติมลงไปนี่แหละครับเติมเหมือนกันครับโอ้สำหรับวันนี้เติมเยอะอยู่เหมือนกันบางท่านก็ถามเลยว่าตอบกันตรงๆไปเลยเยอะขนาดนี้ไม่ทำเลยสวนทุเรียนอ้าวไอ้นั้นมันเป็นสิทธิ์ของท่านนะครับพี่น้องครับอ่ามันเป็นสิทธิ์ของท่านอ่าแล้วทีนี้อนาคตข้างหน้าถ้า ถ้าเราพ่นสักสองครั้งถ้าเขาแตกใบอ่อนมาเราก็หยุดเราก็ไม่พ่นต่อแล้วทีนี้อาจจะเปลี่ยนสูตรปุ๋ยไปสูตรบำรุงใบเลยนะครับสูตรบำรุงใบเดี๋ยวผมขอย้ำนะครับสูตรบำรุงใบผมมีตัวอย่างมาให้ดูอยู่แวบๆสูตรบำรุงใบอ่า อ่าสูตรบำรุงใบก็เปลี่ยนสูตรปุ๋ยไปตามกาลเวลานี่ครับสิบสาม สิบสามเราจะใส่สูตรเสมอไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าสูตรเสมอ ตัวนี้แล้วเราทีนี้เราจะเติมจุลธาตุจุลธาตุก็คือธาตุอาหารรวมนี่แหละครับสูตรเสมอ แล้วก็ธาตุอาหารรวมก็จัดลงไปแล้วอาจจะมีแมกนีเซียมเข้ามาร่วมด้วยที่ขาดไม่ได้ก็ธาตุสังกะสีเหมือนเดิมนั่นแหละครับพี่น้องช่วงเวลานี้เป็นช่วงแห่งการอ่าเลี้ยวก็เดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวก็แดดออกธาตุสังกะสีก็ช่วยเขาได้ลำดับหนึ่งครับสำหรับวันนี้ก็ ที่สวนผมก็เกริ่นมาแต่เพียงเท่านี้ก็ตรงที่ว่าจะทำยังไงให้ทุเรียนแตกใบอ่อนได้ง่ายขึ้นบางท่านก็พูดโอ้ยทำไมพูดวกไปวนมาอ่ามันลักษณะเช่นนี้นะครับ บางครั้ง พูดครั้งเดียวเลยอาจจะไม่เข้าใจ แต่สำหรับบางท่านอาจจะไม่ต้องพูดเลยก็ยังเข้าใจนะครับมันมีหลาย หลายประเภทว่างั้นเถอะครับเอาสรุปย้ำ ที่สวนผมย้ำที่สวนผมเลยวันนี้ สำหรับปุ๋ยทางดินผมก็เติมไปล่วงหน้าไปเรียบร้อยแล้วสูตรยี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ แล้วทางใบผมก็ใช้สิบแปด สามสามแล้วผมก็บวกไปด้วยสาหร่ายบวกอะมิโนผมก็เติมธาตุสังกะสีไปด้วยและที่ขาดไม่ได้ก็คือยาป้องกันเพี้ยไฟนี่แหละครับพี่น้องแล้วอีกตัวหนึ่งไม่ได้ตัวอย่างมาต้องขอโทษขออภัยด้วยก็ยาป้องกันเชื้อราทางใบนั่นแหละครับท่านก็จัดลงไปสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน จงโชคดี มีความสุข สวัสดีครับ